หลาย
กว่ากว่าสิเป็นเรือนได้บ่แม่นน้อยๆเนาะบ่แสน้
โอ บ่น้อยนะ
อืมพี่น้องเอ้ย
เออเนาะ
ใช้เงินใช้เงินซำว่ามหาศาลเนาะ
มาสร้าง
แม่น
ขนาดว่ายังบ่ทันขนาดนี้เริ่มต้นสร้างไม้มาได้นี่
อืม
ค่าชุมค่าสร้างคือว่าแหละแต่เรือนแต่ละหลังมันก็เบิดเป็นเท่าใดแสนคือว่าแหละบ่แสนเว้าแหละถ้าว่าผู้ใดผู้หนึ่งช่วยเพิ่นก็ถ้าว่าหลายคนช่วยกันผู้ละเล็กผู้น้อยมันก็บ่บ่หนักปานใดหั้นนะ
โดย โดย
อ่ามันก็หนักๆอยู่
ผู้เดียวก็หนักแน่เนาะ
แต่ใกล้แล้ว
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ก็อยู่ป่าอยู่ดอนเด้อมาทางเรือนเอื้อยหล้าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่ะกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวชาลีอุทุมพรอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตทางเรือนเอื้อยหล้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มากับบ่าวแสนคือเก่ามื้อนี้บ่าวแสนได้สั่งอ่าไม้พี่น้องเอ้ยมาทางให้เรือนเอื้อยหล้าเบิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมาจั่งใดเนาะต้องไปถามทางบ่าวแสนเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยกับเอื้อยหล้าพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องไปกันเด้อเนาะนี่ก็ผู้อยู่นี่พอดีโอ้เทอเลอร์อยู่บาดนี่อืม
คักแน่
คักแน่
อ่า
โดยสบายดีเด้อเด้อโดยโดย
สามสิบปลายล้านบ่ได้อยู่นี่ได
อืมห้าสิบปลายล้านเนาะบ่แสนนี่
ฮะ
แม่นบ่
สามสิบปลายล้าน
โอ้ฟังผิด
เออสามสิบ
โดยโดยผิด
<laughs> เจ้าก็ได้เนาะ
หูหูอื้อแล้วบ่แสน
<laughs> หูอื้อบ่
หูอื้อแล้ว
โอ้ยเนาะ
เออ
สามสิบเอ็ดล้านสามแสน
อ่า
เจ็ดสิบพัน
อ๋อโดยโดยครบแล้วบ่นี่
ก็ถามว่าครบบ่มันก็ยังอีก
ยังเนาะอีกหลายเนาะ
แต่ว่าเอานี่เอาในเบื้องต้นก่อนนะ
อ๋อ
เพราะว่ามันยังไม้คันไหลบ่ว่ามันยังไม้คันไดกับมันกับเส้นผาอ่า
อื
แต่ว่าเพราะอันนี้ก็เป็นหยังจั่งหลายเพราะว่ามันสองชั้นเด้อ่าเฉพาะโครงหลังคามันก็นั่งเติมหนึ่งแต่บัดนี้ทั้งพื้นทั้งลุ่มอีกบาดนี้
ม ไม่อัน
<laughs> มันก็แฮ่งหลายเพิ่มเข้าไปอีกเนาะ
อ๋อเป็นเรือนสองชั้น
สองชั้นเด้
โดยโดยโดย
เออคือว่ามีแต่ทางหลังคามันก็มันก็ส่ำหนึ่งอ่าคือเรือนเรือนทรงโมเดิร์นนี่เห็นบ่เรือนทรงโมเดิร์นอ่ามันก็ส่ำหนึ่งไม้นะเพราะมันมีแต่โครงเทิงเด้
โดย โดย
อ่ามันบ่ได้มีช่วงอัน
อันนี้มันเป็นสองชั้นเนาะ
เออมันบ่แม่นสองชั้นมันก็น้อยหนึ่ง
โดยโดย
เออแต่ว่าอันนี้มันสองชั้นเด้มันทั้งทั้งลุ่มทั้งหยังนำแน่โอ้ยหลาย
อ๋อ โดยอ๋อจักแผ่นบ่แสนนี่หลายแท้นี่สมราคาเลยเนาะ
โอ้เติมหนึ่งอยู่เดะ
เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
หลาย
กว่ากว่าสิเป็นเรือนได้บ่แม่นน้อยๆเนาะบ่แสน้
โอ บ่น้อยนะ
อื มพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ใช้เงินใช้เงินซำว่ามหาศาลเนาะ
มาสร้าง
แม่น
ขนาดว่ายังบ่ทันขนาดนี้เริ่มต้นสร้างไม้มาได้
อืม
ค่าซุมค่าสร้างคือว่าแหละแต่เรือนแต่ละหลังมันก็เบิดเป็นเท่าใดแสนคือว่าแหละว่าแสนเว้าแหละ
โดย
ถ้าว่าผู้ใดผู้หนึ่งช่วยเพิ่นก็ ถ้าว่าหลายคนช่วยกันผู้เล็กๆผู้น้อยมันก็บ่บ่หนักปานใดหั้นนะ
โดย
อ่ามันก็หนักๆอยู่
ผู้เดียวก็หนักแน่เนาะ
แต่ใกล้แล้วเด้ออย่ามัน
มันไหม้ทับเด้อ
อย่าลูบหลายได้เสียนปักมือได้เนาะ
<laughs>
เสียนปักมือเด้อ
เพิ่นยังบ่ได้
โดยโดย
เสียนปักมือได้นี่
อืมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ ดูดีอันนี้ ของเงินเทินอยู่
ต้องนอนเผาแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อืมเป็นจังไดเอ้ยดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
ตั้งตัวแต่ บ่ได้ตั้งตัวเลยนะบ่ใช่สั่งมาแบบที่ว่าเพิ่นอยู่เฮือนซิเนาะ
แบบ มาแบบเสื้อผ้าอีกก็แม่น
แม่น
อ่าตุ้มตั้มเลย
แม่น
บ่แซนนี่มักซื้อไพ่นะบ่แซนนะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ฮู้ได้ว่าเพิ่นสิเอาใหม่มามื้อนี้นะ
อ๋อ
มีแต่ว่าเอื้อยอยู่เฮือนบ่จังซั่นน่ะ
โดยโดย
บ่แซนสิเข้าไปหาบ่ก็เลยฟ้าวมากินข้าวแล้วก็เลย
เอื้อยเอื้อยไปใช้เอื้อย
เอื้อยลงเมื่อหลักสิบ
หลักสิบ
โดย เมื่อหลักสิบ
เมื่อขายเครื่องบ่
แม่นเมื่อหาหน่อไม้ขาย
หาหน่อไม้
แม่น
<coughs> อ่อนเลยอายเพิ่นอยู่อีกแล้ว เดี๋ยวหาหน่อไม้ขายเนาะได้หลายบ่เอื้อย
ก็บ่หลายปานใดก็ได้อยู่แสนหนึ่งแสนปลายจังซี่นะ
อ๋อโดยโดยโดย
พอได้ซื้อกินอยู่
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะไปอยู่ซื้ออยู่ซื้อกิน
โดย
อืมแต่มื้อแลงนี่ต้องนอนเผาได้เนาะมื้อแลงเนาะ
โดยนอนแหละ บ่นอนจังได๋เนาะกองจนเทินอยู่ตั้งสามสิบปลายล้าน
อืมพี่น้องเอ้ย เป็นได้เอื้อยทั้งอ้ายเพิ่น เป็นจังไดแหน่
ก็ลุกบ่ได้ก็ลุกได้ก็คือบ่ได้หั้นนะเราหนักกะโตเราจังซี่
อืม
สองมื้อนี้แหละ แต่วานแต่มื้อวานนี่สองมื้อนี้แหละ
โดยโดย
มื้อที่สองนี่เราบ่อยากเฮ็ดหยังเราว่าเราหนักในต้นในโตนั่นแหละ
อืม
นี่บ่สำบายบางสองสามมื้อนี่ก็ว่าบ่ได้เป็นหยังก็ว่า ธรรมดาอยู่หากแต่ว่ามาสองมื้อนี้
อืมโดยโดย
เราบ่เฮ็ดหยังโลด แต่ว่าเฮาผู้เดียวจังซี่ซะไป ปรับหันปรับนี่คือจังซี่แหละนี่ อยาก
แล่นผู้เดียวเนาะ
แม่นมื้อหาแนวขายแหน่อยากมาพี่แหน่ ผัวแหน่ลูกแหน่จะว่าแนวใดซะบ่จักลูกบ่จักผัวอันเป็นหั้นนะ
โดย
ตัวเองก็พอตัวเองกินี่ก็จะว่าแนวใดซะ
โดย
แต่ว่าทานก็ยังบ่ได้เฮ็ด แต่ว่า
อืม
ทุ่มมาหาแนวขาย <laughs> พอได้ซื้อกินแต่ละมื้อหั้นแหละ
โดย
หาหน่อไม้ขายก็ได้อยู่มื้อหนึ่งเจ็ดแปดสิบมื้อละแสนน่ะ มื้อเช้านี่ก็หน่อไม้ต้มแหน่หน่อไม้ดิบแหน่ได้อยู่แสนซาวแสนสามสิบนี่แหละ
อืม ถุงหนึงขายปานใดเอ้ย
คันหน่อไม้ดิบหาถุงหนึ่งสิบห้าพัน
สิบห้าพันถุงหนึงเนาะ
โดย หน่อไม้ต้มมาเฮ็ดถุงหนึ่งสิบพันจังซี่นะเขาว่าเอาคือเป็นหยังคือขายแบบบ่คือกันธรรมดาหน่อไม้ต้มนี่ขายถุงละสิบห้าพู้นแหล้วว่าหน่อไม้ดิบนี่ขายถุงละสิบว่าจักแล้วว่า
อื ม <laughs> ยังบางเทื่ออยากจะแกงหยังๆซี้เนาะ
แม่น
โดยโดย
ก็พอได้กินไปจั่งซั้นแหละเฮ็ดจั่งใดซะ
ได้ขายบ่คือกัน โดย
คันอยู่นี่ก็ได้เฮ็ดแต่ถ่านก็แม่นอยู่เฮ็ดถ่านไม้ก็อยากเบิดแล้วเดะ
อืม
ไม้ก็หาก็ได้อยู่ดำล้อดำไดหั้นนะ คือจั่งซี้แหละเพิ่นบักลงให้แล้วก็สิเก็บไปหั้นทอดเมี้ยนน่ะสิเฮ็ดถ่านนี่ก็เดะ
อ๋ออันนี้ไผมาบักมาบักให้เอื้อย
ลูกน้องบ่าวโส
อ๋อ
ลูกน้องบ่าวโสมาเอาลงให้บอกเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นก็จะว่าเอาลง
ตัดเฮิงเติบแล้วบ่นี่
ได้หลายมื้อแล้วเดะนี่สี่ห้ามื้อแล้วเดะ
อ๋อสี่ห้ามื้อแล้วเนาะ
โดย แต่ว่าเพิ่นปะไว้นำมันแล้วสิซ่อมสิเก็บสิอันนี้เอา
อืม
แต่ว่าพอได้
มันบ่ได้ทับหัวเขาเจ้าบ่
บ่ได้เพิ่นเอาเพิ่นเอาไปเบื้องนั้นเดะ ก็นี่แหละนี่
อ๋อเพิ่นดึงลงบ่หรือว่าจั่งใดนี่
เพิ่นเอาเชือกเดะเพิ่นตัดแล้วเพิ่นเอาเชือกแม่น
ตัดแล้วก็เสือกดึงเอา
เอาเชือกดึง
โดยโดยโดย
แต่ว่านี่แหละสิเอาตัวนี้แหละเฮ็ด
อืมเป็นจั่งใด
อันเฮ็ดพอได้เฮ็ดถ่านพอได้เอาเข้าเตาแหน่หั้นนะ
อืมอันนี้บ่
นี่ขาดแม่นขาดหลายมื้อแล้วเดะนี่บ่ได้เฮ็ด
อืม
เพราะว่าบ่เมือแนวใดผู้นั้นเพิ่นก็บ่สบายนี่ลูกก็ไข้จะว่าแนวใดซะ
อืม ไข้จักมื้อแล้วสาวน้อยนี่
แม่ นี่ก็หากะส่วงนี่ เป็นทิศเลยเดะไข้หวัดน่ะเบิด
อืม บ่ได้ไปหาหมงหาหมอบ่
ทั้งพ่อทั้งแม่
บ่มีเงินนี่แหละเนาะ
<laughs> อย่าเว้าหลายนะบ่าวเอ้ย
เด้อพี่น้องเนาะ
ก็พอแต่ได้ซื้อกินพอได้แต่ซื้อยากินจั่งซี้ซะไป
<laughs> อืมพี่น้องเอ้ย คือว่าเนาะ
แม่น
ขาดเงินขาดคำก็ยากพี่น้องเอ้ย
แม่น ก็นั่นแหละจั่งแบบว่าเป็นหยังคือลงเมือพู้นก็ญ้อนเราบ่มีนี่แหละจั่งลงเมือหาแนวขายจั่งซี้นะ
โดย
ก็แม่นอยู่ไผไผบ่เฮ็ดถ่านน่ะบ่รู้จักดอก
โดย
แม่นอยู่เราเฮ็ดออกมาน่ะถ่านน่ะบ่ทันได้ควัก เงินน่ะมันหมดก่อนแล้วว่าซี้ซะ
อืม
เรากินแต่ละมื้อหั้นนะ
โดยโดย โดย
เราซื้อกินหั้นน่ะข้าวน้ำความกินหั้นเด้
อืม
ของกินน่ะแต่ละมื้อน่ะเราต้องได้ซื้อเดะอยู่นี่นะอยู่หั้นยังว่าแนวหนึ่ง
โดย
อยู่หั้นยังว่าเออหน่อไม้หน่อมันจั่งซี้หั้นนะถ้าอยู่พี้ก็กินี่ก็มีแต่พู้นแหละมาส่ง
อืม โดยโดย
ของกินน่ะ
คือว่าแล้วมันไกลเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
หาเดี๋ยวก็ได้เรือนใหม่แล้วล่ะ
โดย
ก็สิ
<chuckles>
ไคกว่าได้เนาะเรื่องเจ็บเรื่องเป็นก็ได้
โดย โดย ก็จั่งว่าสิเซาอีหลีก็บ่เซาหยังว่า จั่งอุกอยู่ผู้เดียวนี่จะว่าแนวใดบ่อุกแนวใดบัด คันเป็นแล้วก็ต้องได้เมือจั่งซี้นะดึกดื่นเที่ยงคืนเราบ่มีรถเราก็บ่ได้เมือคือกี้นี่ก็บ่ได้เมือนี่จนเพิ่นขึ้นมาเอา
อื
จะว่าแนวใดซะ
ม
เพิ่นว่าบ่ได้ลงมาอ้าวเราสิให้ไผเมือส่งแม่นบ่
โดยโดย โดย
หมู่คู่เขาก็อยู่ไกลหั้นนะคือเสี่ยวอุกันน่ะมันขับรถบ่แข็งมันก็บ่อยากเมือจั่งซี้น่ะ
โดยโดย อ๋อ
ก็บ่กล้าเมือบ่กล้าเมือส่งแล้วเผอิญว่าขับรถบ่แข็ง <chuckles> รถคันเดียวเฮ็ดจั่งใดปุบไปปุบมาคันเราเอามาจั่งซี้บัดลูกเข้าโรงเรียนแนวนั้นนะ
<laughs> อื มโดยโดยโดย
เพิ่นเป็นคือจั่งซี้ก็ข้อยคือเก่าอีกผู้เดียวน่ะ มาพี้กลางกลางวันเราก็ต้องมาพี้นี่
โดย เอาเนาะ
ทั้งมานอน เราต้องได้นอนคือจั่งซี้ ไม้ตอกขอบตาเพิ่นสั่งมาแล้วจั่งซี้นะ
อื
เราสิปะก็บ่ได้
ม
เราก็ย้านมันเสียแล้วว่า เสียไปเราก็เสียดายแล้วว่าเงินใดเนาะ
อืมโดยโดย
บ่แม่นว่าเออ สิได้มาง่ายง่ายจั่งซี้นะ
โดย โดย
เงินซาวสามสิบล้านเพิ่นซื้อให้เสียดายแหละ บัดนี้ก็บ่ได้เมือแล้วบัดนี้ค่ะ
โดย
แต่ว่าแนวใดก็
โดย
ถ่านก็ยังบ่ได้เฮ็ด นี่แหละสิเอาตัวนี้แหละเฮ็ด
อืม
เฮ็ดก็สิได้หลายปานใดนี่ก็บ่เกินห้าหกสอบนี่แหละ เพราะว่ามันไม้เป็นเดะ
บ่คือไม้ดิบเนาะ
ไม้เป็น แม่น
บ่คือไม้ ไม้ห่าวพี่น้องเอ้ยเว้าผิด
บ่ไม้ตาย <laughs>
<laughs>
บ่คือไม้ตายเดะ คันไม้ตายยังว่าเราได้แหน่
แม่นเนาะ
เก้าสอบสิบสอบแหน่หั้นนะ
อืม โดย โดย อ๋อ ปลูกหม้องนี้บ่เอื้อย หม้องที่สิปลูกเรือน
นี่แหละอยู่ว่างนี่แหละ หลังนี้
อืม บริเวณแถวนี้เนาะ
แม่น
อ๋อ ห่มสูงแท้ตัวนี้เนาะ
แม่น
สิบ่หักเพิ่นสิบ่ตัดบ่
เพิ่นว่าเพิ่นสิตัดให้อยู่ เพิ่นสิเอาลงให้อยู่
อ๋อสูงเนาะ
หั้นก็ยังคามันเพิ่นอยู่
เป็นตาอย่าล้มแรงๆสูงเนาะพี่น้องเอ้ยพู้
แม่น
อ๋อ
อันนี้กกกะจะนี่แฮ่งอันเป็นตาน่าย้านแหละ
เนาะ
แม่น กกกะจะอันนี้ยัง
อ๋อ
ยังอัน ก็ยังบ่แข็งเด้ไม้อันนี้ค่ะ
ตัวนี้เพิ่น เพิ่นตัดแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น ตัดแล้วก็ยัง
ตัด
อันนี้เจ้าว่าเพิ่นบ่เอาลง
สามสี่มื้อนี่เนาะ
แม่น
อืม
ก็อย่าแหละ เพิ่นเอาลงส่ำนี้ก็ดีแล้วหั้นนะ
โดย โดย มันก็ไคกว่าบ่ได้เอาลงอยู่
แม่น
มันก็ไคกว่าเราปะไว้ซื่อซื่อดอก อันนี้มันออกแหน่แล้วไคแหน่ดอกบัดนี้
แม่น แม่น แต่ว่ามามื้อนั้นก็มาเมี้ยนนำมื้อนี้
พี่น้อง <chuckles>
<laughs> มาขนขี้เหงื่อนี่แหละแม่น
ทำความสะอาดเอาเด้อมันเออ
นี่ก็สิเมี้ยนนี่แหละ ซักเครื่องซักของอีก
โดย อืม เก็บแล้วก็ฮุบจูดเท่านั้นแหละให้มันเป็น
แม่น
แล้วค่อยเฮ็ดไปทีละนิดทีละหน่อยเอ่ย
โดย ก็ของผู้เดียวจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
โดย
แล่นพู้นแล่นพี้อยู่ เจ้าว่าแนวใดซะ ก็ส่ำผู้เดียวแหล้ว เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้หั้น
โดย โดย โดยเนาะ
แม่น
อา พี่น้องเอ้ย สิได้ไปเวียกต่อเด้อเอ้ยบาดนี้
โดย โดยโดยขอบใจบ่าวสาลีหลาย
โดยโดยเนาะสิว่า
ๆ
โดย ไปเวียกแล้วเพราะว่าสิไปทางอัน ทางบ่แสนว่าหยังก็หยังกินนี่
แกงกะเบา
แก้งกะเบาเนาะอ้อ
แม่น
ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปทางแก้งกะเบาไปเวียกทาง
โดย
อั่น พุ่นต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอบใจ โดย
โดยโดย เอ้า ส่ำนี้เด้อเอื้อยเด้อ
โดยขอบใจหลาย
โดย
ๆ อยู่ดีมีแรงเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย เอาคือกันเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแรงคือกันเด้อเอื้อยเด้อ
โดย โดย สา
โดย สาธุเนาะ เอ้า พี่น้องเอ้ย ตก ตกแรงเด้อนี่ อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะ อ่า ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ คำใดเว้าบ่สุภาพบ่ควรบ่แม่นเนาะพี่น้องเอ้ย ก็กราบขอโทษ ขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ดีอกดีใจทางเอื้อยเพิ่นหลายเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า ขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เด้อเนาะที่ว่า ช่วยทางเอื้อยหล้าพี่น้องเนาะ ที่ว่าให้ทางบ่าวแสนเป็นสะพานบุญให้เนาะ ขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่แม่ แม่ๆพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ย